ปั้นเพจยังไงให้ขายดีแบบยั่งยืนบ๊อบบี้ก็เป็นหนึ่งคนที่ปั้นเพจขึ้นมาระยะเวลา หก เดือน แล้วบ๊อบบี้ได้ผลลัพธ์ และบ๊อบบี้รู้แก่นของการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ คือหนึ่งเรามาเพื่อทำเพจแบบผู้เชี่ยวชาญ เรามาเพื่อเรามาเป็นตัวจริงในเรื่องนั้นๆ ถ้าคุณทำธุรกิจในการขายไม้อยู่ คุณไม่ใช่คนขายไม้ปกติ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำธุรกิจการขายไม้ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของไม้ นี่แหละค่ะคือแก่นของธุรกิจออนไลน์ ถ้าเขามองคุณว่าคุณเป็นตัวจริง คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เขาจะเชื่อใจไว้ใจแล้วมาซื้อของกับคุณ สอง คือคุณต้องไม่โพสต์ขายไม่ยัดขายเด็ดขาด ถ้าคุณทำแบบนั้นเพจคุณไม่ได้ต่างจากเพจมิจฉาชีพเลย มันดูเป็นเพจปลอม เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นมันไม่ได้เกิดผลดีกับคุณ คุณจะเหมือนในท้องตลาดเลย แล้วคุณก็จะมาบ่นว่าคุณขายไม่ได้ขายไม่ดี คุณทำออนไลน์ยาก ข้อที่ สาม คือเอาหน้าออกกล้อง หลังจากที่บ๊อบบี้เอาหน้าออกกล้องมาระยะเวลา หก เดือนนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจครูบ๊อบบี้ เพจขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ หรือเพจของการขายไม้บ๊อบบี้รวมรายได้ทั้งหมดของธุรกิจที่บ๊อบบี้ทำเกือบ สิบ ล้านบาทค่ะทุกคน มัน Amazing มากที่เราแค่เอาหน้าออกกล้อง เพราะเวลาเราเอาหน้าออกกล้องอ่ะทุกคนจะเชื่อใจไว้ใจเรา เพราะเราเป็นเจ้าของเราเป็นคนทำจริง ๆ แล้วเราออกมาทำออกมาให้ความรู้จริง ๆ ออกมาให้ข้อมูลในสินค้าของเราจริง ๆ เรามาแก้ไขปัญหาให้กับเขาจริง ๆ แค่นี้ละค่ะ ลูกค้าจะเชื่อใจคุณแล้วมาซื้อกับคุณแบบหลั่งไหลมาหาคุณเต็มหน้าร้านคุณทั้งหมดเลย และวันนี้มีของแถมการปั้นเพจบ๊อบบี้มีสูตรเด็ดให้ คือทำเพจแบบ แปดสิบ สิบห้า ห้า แปดสิบ คืออะไร แปดสิบ คือคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าให้วิธีแก้ปัญหากับลูกค้า สิบห้า คืออะไร สิบห้า คือผลลัพธ์ testimonial การส่งของอะไรของคุณคุณต้องโพสต์ลงไป เพื่อให้มันแตกต่างจากเพจมิจฉาชีพ ข้อที่ สาม ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือคุณต้องโพสต์ขายมีสินค้าอะไรก็โพสต์ขายไป แต่เอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะหลายคนที่ตอนนี้ทำทำพลาดอยู่ก็คือโพสต์ขายอ่ะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจมันไม่ได้ต่างจากเพจมิจฉาชีพ และใครไม่รู้เริ่มต้นทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ยังไง กลัวตกยุค add ไลน์มาหาบ๊อบบี้นะคะที่ S I K R U B O B B Y เพราะบ๊อบบี้มีคอร์สออนไลน์ เอส เอ็ม อี ออนไลน์คอร์สที่ยกระดับธุรกิจสู่โลกออนไลน์จากที่คุณทำธุรกิจอยู่ออฟไลน์ทำยังไงจับมือคุณทำถ้าคุณสนใจ add ไลน์มาหาบ๊อบบี้แล้วทักไปที่น้องทีมงานได้เลยว่าสนใจคอร์สนี้บ๊อบบี้ให้ราคาพิเศษจากปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ หกพันเก้าร้อย บาท เพราะตอนนี้คอร์สกำลัง run อยู่นะคะทุกคนเจอกันในคอร์สค่ะ bye.